สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านแก้งนะครับ บ้านแก้งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเจอคุณลุงกับคุณป้าเพิ่นนะครับอ่าเพิ่นมัดหอมอยู่อ้าวสวัสดีครับคุณป้าครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ อันนี้มัดมัดหอมหยังครับนี่คือหัวหน่อยๆครับ
หอมแนวหอม
เขาเอิ้นหอมแนวบ่ครับเนี่ย
ครับ
แม่น
โอ
หอมแนว้
มันคือหัวหน่อยครับ
เขาปลูกตาว
กาว
เป็นจังไดปลูกดาวเป็นแนวใด
เขาตาวไว้บาดนี้เดือนสิบเอ็ดสิบสองเขาก็ไปลงปลูก
โอ้คำว่าตาวนี่ หมายคำว่าจังไดครับตาว
บาดนี้มันก็สิหัวใหญ่บาด
อ๋อคือตอนตอนเป็นหอมพันธุ์มันสิหัวน้อยๆแนวนี้
แม่น
คันเฮาไปปลูกไว้บ้านนี่มันก็สิเป็นหัวใหญ่ๆบ่ครับ
แม่น
อันหอมพันธุ์นี่เขาปลูกจักเดือนเขากู้ครับ
บ่รู้
สามเดือน
ประมาณสามเดือนคันหอมที่เป็นหัวใหญ่ๆเด้ครับปลูกเท่าใด
สอง สามเดือนครับ
แม่น
ประมาณจักเดือนครับตัวนั้น หรือปลูกซ้ำกันระยะเวลามัน
สามเดือนนี่ล่ะ
สามเดือน
ซ้ำกันบ่ครับ
อืม
สามพัน
ไปปลูกเลยเขาก็เอิ้นหอมน้ำปาดมันก็หัวใหญ่ใน้บาดมา
โอ บ่ครับ อันนี้ อันนี้ตัวนี้มันคือบ่ได้อยู่ในมัดครับเนี่ย
ขาดเขาก็สั่งเอาไปเขาก็ไป
หอมขาด
โอ้บ่ครับ อืม
ใส่ถุงไว้
ครับ นี่บ่ครับหอมพันธุ์นี่เพิ่นขายกันบ่ครับ หรือเพิ่นเอาเฮ็ดให้เฮ็ดของเพิ่นเอง
โอ้ยยามเขาปลูกมันแพงแต่เด้อ
แม่นบ่เขาขายโลจังใดครับน้ำเขาปลูก
หกร้อยเจ็ดร้อยพู้นแหล้ว
เฮ้อ
แต่ละลูก
โลละหกเจ็ดร้อยเลยบ่ครับ หอมพันธุ์นี่แหม
นั่นแล้ว
แม่น
โอ
คันมันบ่มีน่ะ
้ก็ถือว่าแพงเนาะครับเนาะ
แพงคันอันคัน
อืมอันนี้บ่ครับนี่ที่มัดเรียบร้อยแล้วนี่
อืม
อืมงามเนาะครับเนาะ นี่ครับหอมพันธุ์
งามอยู่ มันก็บ่ค่อยเน่า
เออหอมพันธุ์มันสิเป็นหัวน้อยๆเด้อครับ พี่น้องครับ คือเพิ่นเอามามัดนี่หอมพันธุ์เด้อครับนี่บ่แม่นหอมอันนั้นเด้อบ่แม่นหอมที่ว่าเฮาเอาไปกินเด้อครับ ตัวนี้เป็นหอมพันธุ์เตรียมไว้ปลูกเนาะครับเนาะนี่
แม่น
เอาไว้ถ้าไปปลูกเนาะครับเนาะอันทางใดล่ะครับเพิ่นมาจ้างเฮามัดนี่ครับ
ก็คนบ้านนี่ล่ะบ้านแนว
โอ้คนบ้านเฮานี่บ่ครับ
แถวบ้านขี้ตุ่นพู้น้
โอ ครับครับ
ราศีพู้น
สองตายายเพิ่นนะครับ มัดอยู่ บ้านนี้บ้านบ้านแก้งเนาะครับเนาะหม่องมีสะพานบ้านแก้งนี่เนาะ
แม่น แม่น
บ้านแก้งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่านี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเพิ่นมัด อันหอมพันธุ์มันสิเป็นหัวหน่อยๆเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่
แต่ว่า อั่นเขาซื้อนี่
หัวมันเล็กๆครับ
แม่นกิโลละแพงเขาก็ซื้อเพราะว่ามันหัวน้อยไปปลูกก็ได้หลาย
โอ้บ่หัวมันน้อยๆเวลาปลูกก็เอาลงไปอันหนึงจังซี่เลยบ่ครับเนี่ย
อืม
ผ่านเวลามันแตกออกมา มันก็ได้หลายเป็นหัวใหญ่ๆโอ
แตกออกก็เงาใหญ่ๆพู้นแหล้วหัวใหญ่บาด้
ครับครับ บ้านแก้งนี่เพิ่นก็ปลูกหอมคือกันบ่ครับบ้านนี่ แม่นบ่
แม่น
อืมบ้านแก้งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง หอมพันธุ์เด้อครับพี่น้องนี่ หอมเอาไว้ทำพันธุ์เอาไปปลูกมันจะหัวเล็ก ๆนะครับ แต่เวลาที่ปลูกแล้วนี่ปลูกเสร็จแล้วถ้ามันโตมันเก็บผลผลิตได้มันจะหัวใหญ่เลยเนาะครับเนาะจัมโบ้บักใหญ่เลยเนาะ อันน้อยๆจังซี่เขากินกันบ่ครับเนี่ยกินได้บ่
ได้
กินคือกันเนาะแต่ว่าเขาบ่กินเขาเอาไว้แต่ทำพันธุ์เนาะครับเนาะ
แม่น
อืมนี่แหละครับ คุณตากับคุณยายเพิ่น
ผู้บ่ปลูกแนวนี้ก็ซื้อเขามาไว้ถ้ากิน
พากันมัดอยู่นี่ บ่ครับคันผู้บ่ปลูกนี่ก็เอาไว้แต่กินคือกันน้อยๆจังซี่เนาะ หัวน้อยๆตัวละครับมันแสบกัดทีละคำเลยกินกับป่นกับแจ่วเนาะ
โอ้ยสมัยก่อนหัวน้อยๆแต่สี่คำเราหัวมันหวาน
แม่นคำละหัวเนาะครับเนาะพอดีเลย
เพราะว่าสมัยนี้มันหอมก็เล่งยามันบ่เป็นตาแซ่บ
คันมีแขวใคร
บ่โอ้เขาเลี้ยงยามันก็บ่เป็นตากินบ่ครับ
ก็บ่แซ่บถ้าเราซื้อมาไว้บ่โดนมันก็เน่า
มันบ่คือสมัยก่อนเนาะ
อืม
สมัยโบราณนี่เขาบ่มียาเนาะครับเนาะบ่ใส่เนาะ
ห่วยเขาเผาไฟ
สมัยโบราณ
เทิงนั่งมัดเทิงเผาไฟกินแล้วเหนียวตื้อๆดิ
เออ สมัยก่อนเนี่ยเว้าถึงบ่มีบ่มียาเนาะสมัยนั้น
เดี๋ยวนี้เผาก็บ่เปื่อย
บ่ครับ โอ้ซุมื้อนี้เขาเลี้ยงยาเลยบ่ครับคุณยาย อ่ะนั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของคุณตากับคุณยายนะครับเพิ่น มัดหอมอยู่บ้านแก้งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัด Sisaket ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ